พี่นนท์นี่ไง เอาไม่เห็น ไม่เห็น ดูนะหนูถ่ายให้ตรงนี้
อะไรนี่คืออะไรนี่แม่
ไปดูข้างล่างจระเข้ จระเข้น้ำจืด มันมีที่ลงตรง ว้ายจะกัดมือ ระวังลูกหนูเดินหนูดูด้วย
พี่เข้ามาใกล้
มาเร็วเดินดูด้วยนั่นน่ะ
ไปค่ะ พี่นนท์ระวังลื่นนะลูกพี่นนท์งู นี่ไงงู นี่ไงมันเกาะอยู่นะ จับดูดิงูเหลือม งูหลาม ปีที่แล้วเหรอที่พาลงบันได ไอ้บันไดสะพานไม้มันยังทำไม่เสร็จเลย อันนี้อะไรเอ่ยกิ้งก่ายักษ์ เห็นไหม เต่าซูกาต้า งูอีกแล้ว ข้างหน้าหนูน่ะ ว้าวข้างหน้ามีไดโนเสาร์ นี่ไงนี่เดี๋ยวเขาไปดูตรงนี้ ลงตรงไหนไม่ได้ เอาทำไมอากาศมันฝนจะตกแบบนี้
แล้วก็มีหมู ตะเกียบลายว้ายงูอีกแล้ว
ต้องไปหา
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับสวัสดีครับและขอบพระคุณมากเลยครับ Thank you so much everybody to join and ride with the show นะฮะจะมีใครจะเข้ามาอีกไหมเอ่ยทีมงานนี้นะครับไม่มีเลยนะโอเคครับนะฮะและตอนนี้ครับการแสดงเรากำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วครับผม